Hello everybody, welcome to English class by Teacher Det. The topic today is occupations or job. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง occupation นะคะที่แปลว่าอาชีพนะคะ มีหลายอาชีพเลย Next slide about the vocabulary of occupation. Okay, let's learning. Look at the picture and read, follow me. A doctor, a doctor หมอ A chef, a chef หัวหน้าพ่อครัว A baker, a baker คนทำขนมปัง An engineer, an engineer วิศวกร A farmer, a farmer ชาวไร่ ชาวนา A firefighter, a firefighter นักดับเพลิง A police officer, a police officer เจ้าหน้าที่ตำรวจ A soldier, a soldier ทหาร A pilot, a pilot นักบิน And the last one, a carpenter, a carpenter ช่างไม้ Next slide นะคะจะเป็นการเติม a กับ an นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเติม a กับ an ด้วยนะคะสำหรับอาชีพ การเติม a นะคะ เราจะใช้นำหน้าคำนามที่นับได้นะคะ เป็นเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ เช่น A cat แมวตัวหนึ่งนะคะ A nurse พยาบาลหนึ่งคน A teacher คุณครูหนึ่งคน นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ว่าคำว่า cat สังเกตดู C เป็นอะไรคะ เป็นพยัญชนะ ขึ้นต้นด้วยตัว C เป็นพยัญชนะนะคะ ต่อมา nurse ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ N นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว N เป็นพยัญชนะเหมือนกันนะคะ ต่อมา Teacher ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ ตัว T เป็นพยัญชนะเหมือนกัน ถ้าขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ เราจะต้องเติมอะไรคะ เติม a อย่างเดียวนะคะ ต่อมาการเติม an นะคะ การเติม an การเติม an เนี่ย ใช้นำหน้าคำนามนับได้เอกพจน์เหมือนกันนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยสระ สระในที่นี้มีกี่ตัวคะ 5 ตัว มีอะไรบ้างคะ A E I O U นะคะ ต้องขึ้นต้นด้วยสระเท่านั้นนะคะ ถึงจะเติม an ได้ เช่น an ant นะคะ มดตัวหนึ่ง an engineer วิศวกรหนึ่งคน และ an actor นักแสดงชายหนึ่งคน นักเรียนลองสังเกตนะคะ ว่า ant เนี่ยค่ะ ที่แปลว่ามดขึ้นต้นด้วยอะไรคะ A ซึ่ง A อยู่นะเป็นสระ ดังนั้นเขาเลยเติมอะไรคะ เติม an ต่อมา engineer engineer ตัว E เป็นอะไรคะ เป็นสระเหมือนกันเลยเติม an A เป็นสระเลยเติม an นะคะ ดังนั้นถ้าเราจะเติม an ได้ จะต้องมีอะไรขึ้นต้นคะ มีสระนะคะ มีสระนะคะ สระที่ครูพูดไปก็คือมี A มี I มี O และมี U นะคะ เราถึงจะเติม an ตัวนี้ได้นะคะนักเรียน ต่อมานะคะจะเป็นฝึกการเติม a กับ an นะคะ นักเรียนช่วยคุณครูเติมหน่อยได้ไหมคะว่าเราจะใช้ a หรือ an สังเกตดูดีๆ อ่ะคำว่า teacher teacher นะคะคำว่า teacher นักเรียนเห็นไหมคะว่าคำว่า teacher ขึ้นต้นด้วยอะไรคะ พยัญชนะหรือสระ พยัญชนะหรือสระคะ สระเหรอคะ ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นพยัญชนะนะคะ ตัว T เป็นพยัญชนะนะคะ ไม่ใช่เป็นสระนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นพยัญชนะเราจะเติมอะไรคะ เติม a เติม a เราก็เขียน a ลงไป ต่อไปคำว่า actress actress ที่แปลว่านักแสดงหญิง นักแสดงผู้หญิง ดูซิว่าจะเติมถูกกันไหม actress สังเกตดู ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ ตัว A และ A เป็นอะไรคะ เป็นสระ เป็นสระ ดังนั้นหนูจะเติม a หรือ an หนูจะเติม a หรือ an คะ เติม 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 เติมอะไรคะ เติม an เราก็เขียน an ลงไป ทำไมถึงเติม an เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยสระนะคะ ต่อไป Student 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 หนูจะเติมตัวอะไรคะ จะเติม a หรือ an จะเติม a หรือ an student สังเกตดู s s s เป็นอะไรคะ พยัญชนะ พยัญชนะ ดังนั้นเราจะเติม an ได้ไหม ไม่ได้ เราต้องเติมอะไรคะ เติม a นะคะ ต่อไปคำว่า artist artist นะคะ หรือว่า artist นะคะ เป็นนักศิลปะ เออ เป็นนักศิลปะ ขึ้นต้นด้วยอะไรเนี่ย สระ เติมอะไรคะ เติม an ต่อไป ต่อไปอันสุดท้ายละ the last one คำว่า actor actor ที่แปลว่านักแสดงชาย ขึ้นต้นด้วยสระอีกแล้ว ขึ้นต้นด้วยสระ ถ้าเป็นสระเติมอะไรคะ เติมอะไรคะ เติม an นะคะ เติม an เพราะ an จะต้องนำหน้าสระที่มี a e I O และ U นะคะ โอเค next slide นะคะ แบบฝึกหัดที่ 1 จงเติม a หรือ an นำหน้าคำนามที่กำหนดให้ ทีนี้ในแบบฝึกหัดที่ 1 คุณครูมีตัวอย่าง 2 ข้อให้นักเรียนดู ตัวอย่างแรกคือการเติม a นะคะ การเติม a สังเกตง่ายๆ ถ้าทำไม ถ้าขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ เราจึงเติม a ต่อมาตัวอย่างที่ 2 การเติม an ถ้าเราจะเติม an ต้องขึ้นต้นอะไรคะ ต้องขึ้นต้นด้วยอะไรคะ ด้วยสระ ก็มีอะไรบ้าง a e I O และ U อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ มันขึ้นต้นด้วยตัว a ดังนั้นเลยเติม an ทีนี้มาดูข้อ 1 พร้อมๆกัน คำว่า pilot ที่แปลว่านักบิน pilot นะคะ ตัว P เป็นอะไรคะ เป็นพยัญชนะ ดังนั้นหนูจะเลือกเติม a หรือ an คะ เติม a นะคะ เพราะว่าเป็นพยัญชนะ ทั้งนี้นะคะ คุณครูจะให้การบ้านนักเรียนนะคะ 10 ข้อเป็น exercise 1 นะคะ ให้นักเรียนเติม a กับ an นะคะ ทำลงในสมุด พร้อมฝึกอ่านคำศัพท์ที่ได้เรียนไปในวันนี้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Goodbye, see you next week.